คุ้มมากที่สุดถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ที่ True Shop ทั่วประเทศ
ขอบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าใครอยากเป็นแฟนละครช่อง 3 ผู้โชคดี ในกิจกรรมพอเพียงคือพอดีของละครซีรีส์ลูกไม้ของพ่อ ต้องห้ามกระพริบตากับข่าวนี้เลยนะคะ เพราะคุณอาจจะกลายเป็นผู้โชคดีได้รับ big surprise ก่อนใครปีใหม่นี้ก็ได้ค่ะ
ก็เพราะนักแสดงซีรีส์เทิดพระเกียรติชุดลูกไม้ของพ่อนำโดยพระเอกไม้วริศลูกตาลทิพรัตน์จากในม่านเมฆและวอยซ์เผ่าพงษ์แพรรัตน์เกล้าแอนตี้อลิตาจากหัวใจใกล้รุ่ง ลงทุนมาเวิร์กช็อปเตรียมความพร้อมในกิจกรรมพอเพียงคือพอดี ที่ช่อง 3 แท็กมือร่วมกับ dtac ตั้งแต่การทานข้าวจากใบตองอบรมเรื่องความพอเพียง ต่อด้วยฐานสปาธรรมชาติ แต่ทันทีที่พระเอกไม้และลูกตาลจุ่มมือลงไปในอ่าง ก็เริ่มทำหน้าฟินแบบไม่คำนึงถึงความพอเพียงเลยล่ะครับ
หลังจากที่ได้มาสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริงแล้วนี่รู้สึกฟินขนาดไหนครับ
ตอนนี้ขอแช่มือต่อได้ไหมฮะ คืออากาศมันเย็นนะฮะ แล้วน้ำนี่มันอุ่นมากครับ ก็ happy ฮะผม
แล้วหอมด้วยหอมแบบสมุนไพรธรรมชาติเลยค่ะ
ขิงข่าตะไคร้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่เมื่อกี้แอบเห็นอยู่ตรงนู้น
ใช่
นอกจากนี้ยังมีฐานทำน้ำยาล้างจานปั่นผงถั่วเขียวร้อยลูกปัดและอีกเพียบ ที่สอนให้เราได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงกันด้วยครับ
ก็ดูจากการที่เตรียมกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็คือทุกคนนี่มาพร้อมเรามา survey ขนาดนี้แล้ววันจริงต้องรับรองว่าสนุกแน่นอน ในเมืองมันเป็นการแข่งขันการเร่งรีบนะครับ ได้มาใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอย่างสงบอย่างนี้ก็ทำให้มีความสุขอย่างยั่งยืนครับ
รู้ซึ้งเลยค่ะ รู้ซึ้งว่าแบบที่เขาบรรยายมาแต่ละอย่างคือมันใช่อ่ะ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ละครชุดซีรีส์ลูกไม้ของพ่อครับผม ตอนนี้ที่เหลือก็คือเรื่องในม่านเมฆกับเรื่อง
หัวใจใกล้รุ่งค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ
และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 90 คน 30 ครอบครัวที่จะมา enjoy สุด Exclusive แบบไม่เหมือนใคร ในทริปพอเพียงคือพอดี กับซุปตาลูกไม้ของพ่อในวันที่ 25-26 มกราคมนี้ ที่เบิกบานบุรีเขาใหญ่ครับ
ส่วนช่อง 3 ก็ได้เปิดประตูต้อนรับทีม Forever Group จากประเทศเมียนมาอย่างสวยงามหลังจากบริษัทแม่ BEC Tero ได้ไปลงทุนและ train บุคลากรชาวเมียนมาเป็นเวลา 3 ปีนำรูปแบบรายการดังๆต่างๆของช่อง 3 มาดัดแปลงให้เป็นรายการในแบบฉบับของเมียนมา เช่นเรื่องเล่าเช้านี้และผู้หญิงถึงผู้หญิง โดยทีมงานได้มาเยี่ยมตึกมาลีนนท์โดยได้ชมการทำงานของฝ่ายข่าวไทยทิเก็ตเมเจอร์ BEC Tero ค่ายเพลง BEC Music ซึ่งการมาเยี่ยมครั้งแรกของพวกเขาก็ได้สร้างความตื่นตัวอย่างมาก เมื่อเห็นระบบต่างๆที่วางไว้และเทคโนโลยีที่ใช้ โดยทีม Forever Group ที่ได้พัฒนาความเข้าใจระบบต่างๆได้มากขึ้น เพื่อกลับไปพัฒนาระบบที่มีอยู่ให้แข็งแรงขึ้นค่ะ หน้าตาสะสวยสดชื่น พร้อมทำหน้าที่เป็นตัวแทนสาวไทยไปปฏิบัติภารกิจสำคัญเพื่อคนไทยกันแล้วค่ะ สาวแบมเปรมนิน สาวไทยหนึ่งเดียวที่จะได้ประชันโฉมกับสาวหมวยนานาชาติ บนเวที Miss Chinese International Pageant 2014 ในวันที่ 26 มกราคมนี้ โดยได้ออกเดินทางไปแล้วที่ฮ่องกงเมื่อวันก่อนแบบมั่นสุดๆ หลังจากฝึกบุคลิกภาพ ฝึกภาษาจีนภาษาอังกฤษ เรียกว่านาทีนี้เธอครบเครื่อง พร้อมประกาศให้โลกรู้ว่าสาวไทยสวยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
กลัวค่ะ <laughs> กลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแบบ ไม่เคยไปไหนคนเดียวไกลขนาดนี้แล้วก็ไปตั้ง16 วันนะคะ ค่ะยังไงก็ช่วยเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้แบมด้วยนะคะ แล้วก็แบมก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
น่าให้แถมใจแมนสุดๆ พอพระเอกก้องสรวิทย์นายทหารตัวจริงมาสวมเครื่องแบบนายทหารญี่ปุ่นย้อนยุค เข้าฉากละครลูกสาวพ่อมดของค่ายเมเกอร์เจเลยเท่เปล่งปลั่งรัศมีเข้าตากรรมการสุดๆไปเลย โดยพี่นกจริยาผู้จัดทุ่มสร้างฉากเรือนไทยย้อนยุค ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่สตูดิโอหนองแขม เพื่อถ่ายทำฉากชาติที่แล้วของพระเอกนางเอก ซึ่งพระเอกเคยเป็นหมอทหารญี่ปุ่นในสงคราม นางเอกพรีมพระริมาเป็นหลานสาวท่านเจ้าคุณ งานนี้ถึงจะเป็นละครกุ๊กกิ๊กน่ารักแต่แฟนๆจะได้ตื่นตาไปกับบรรยากาศสมจริง แถมได้เห็นหนุ่มก้องเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นทหารญี่ปุ่น พบรักกับหลานสาวเจ้าคุณ ยิ่งได้รสชาติใหม่ของความมัน ขนาดพระนางยังอินกับบทบาทใหม่นี้กันสุดๆไปเลยค่ะ
คืออดีตเราเคยเกือบจะแต่งงานกันแล้ว ปรากฏว่าระเบิดลงซะก่อน
ค่ะ
แล้วก็ตาย <laughs> แล้วเราก็เคยไปเจอกันในปัจจุบัน แต่พอไปอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือแตกต่างกับอดีตเลย อดีตนี่โอ้โหรักมาก หวานมาก แต่ปัจจุบันนี้คือคู่กัดเลยครับ
ใช่คือเกิดใหม่แล้วเราก็จำกันไม่ได้เนาะใช
จำกันไม่ได้ครับ
่
ร้อนมาก <laughs> มันไม่ค่อยชินครับ แต่ก็โอเค
ก็เล่นมาเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะคะ
ใช่ครับสนุกแน่นอนนะครับเราต้องติดตามชมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมเห็นฉากนี้แล้วสาวๆคงอยากเป็นอังสุมารินในอ้อมกอดของหมอก้องโบริกันเป็นแถวแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นต้องอดใจรอชมละครลูกสาวพ่อมด รับรองว่าลงจอให้ดูกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาครอบครัวอบอุ่นไปกับละครเรื่องในสวนขวัญวันหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ